ทั้งแถวนี้นะคะก็จะเป็นรถจักรยานนะคะ ที่สามารถ สแกนแล้วก็ขับไปได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เมืองที่หางโจวนี้นะคะ ก็จะมีเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบเช่าด้วยนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า共享电动车นะคะ ก็สามารถสแกนแล้วก็ขับได้เลย แล้วก็มีหมวกกันน็อกให้ด้วยนะคะ ก็คือสามารถสแกนตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะต้องมีบัตรประชาชนนะคะ ถึงจะสแกนได้ ถ้าอย่าง DARLIN เนี่ยถ้าอยากจะขับเนี่ยก็ต้องใช้บัตรประชาชนจีนนะคะ อาจจะต้องยืมของเพื่อนเอาละนะคะ ถึงจะขับได้เนาะอันดับแรกเดี๋ยวเราจะสาวก่อน อ๋อโอเค然后呢
嗯，
อ๋อ
然后扫码用车。
อ๋อให้มีการยินยอมอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็จะกดเริ่มที่ตัวสีเขียวนี้ได้เลยนะคะ
嗯，可以显示还有多少电，然后还可以行驶多少公里。
อ๋อเขาบอกว่าเหลือแบตเท่าไหร่นะคะ สามารถวิ่งได้อีกประมาณ53โลนะคะ ก็กดตกลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเริ่มปลดล็อกให้แล้วค่ะ โอเค มาแล้วนะคะ ในนี้นะคะ ก็บอกด้วยว่าแบตเหลือ 59%นะคะ
上面没有镜子。
对
司机，我们要去哪里？
<laughs> 还要去吃好吃的，
哪里吃？
可以走是吧？
红灯，对，可以走。
对，好。这里的缺点是没有镜子。
没有镜子。
ข้อเสียของน้องรถไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ก็คือจะต้องหาที่จอดรถแค่ในที่เฉพาะเส้นสีขาวๆแบบนี้นะคะวันนั้นมันก็จะเสียเวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีกุญแจเนาะก็คือแค่สแกนนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ปลดล็อกแล้วก็สามารถยกขาตั้งขึ้นแล้วก็ไปได้เลย